คุณยังอยู่กับแมนครับ ที่นี่ครับ Green on TV Energy for Life KPP Cable TV ช่อง 2 ครับ การเปิดโลกความอร่อยครั้งนี้กับรายการ Green Kitchen เปิดโลกความอร่อยของคุณครับ วันนี้แมนนั่งอยู่กับทางด้านที่ปรึกษาและผู้จัดการร้าน motto shabu shabu ชั้น 2 ลามไลฟ์อเวนิวเรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ คุณนุชแล้วก็คุณนกนะครับคุณนกแนะนำตัวนะครับ
คุณนก ครับ ชื่อวันนิพาศิลพงศ์เป็น manager ของ motto shabu
จริงๆ แล้ว motto shabu shabu ของเราเนี่ยมีกี่สาขาครับ
มีสองสาขา
ก็คือที่นี่ลามไลท์อเวนิว
สาขาที่นี่รามไว้เป็นสาขาที่สอง
สาขาที่ 2 สาขาแรกอยู่
สาขาหนึ่งอยู่ที่โฮมเวิร์ก
ตรงข้ามเซ็นทรัลเฟสติวัลภูเก็ต
ตรงข้ามกับเซ็นทรัลเฟสติวัลใช่จ้ะ
ชั้นล่างเลย
ชั้นล่างชั้นหนึ่งร้านแรกเลยจ้ะ
ผมรู้จักที่นั่นแหละที่แรกนะครับ แล้ววันนี้ก็อยู่ที่นี่อยู่ในเมือง
อยู่ในเมือง
ตอบสนองชีวิตคนในเมืองนะครับ ต้องบอกว่าแล้วลูกค้าส่วนใหญ่มานี่จะเป็นใครฮะ
ลูกค้าจะมีหลากหลายนักเรียนบ้างแล้วก็คนแถวในเมืองบ้างเพราะถ้าสาขานี้เปิดสำหรับคนในเมือง
ฮะพอดีกับชีวิตในเมืองพอดีเลยนะครับ
ใช่ ครับ
เด็กนักเรียนเยอะเนาะ
เยอะมากพี่
กินเก่งไหมฮะ
ก็แล้วแต่บางกลุ่มมันนะพี่
โอ้โห
ส่วนมากก็จะจัดหนักเหมือนกัน
ผมเห็นเด็กนักเรียนนี่กวาดตู้หมด
ใช่
กวาด <laughs> กุ้งหมดตู้เลย
ใช่พี่
นะครับ คราวนี้เนี่ย ใน ไลฟ์สไตล์ของ motto shabu shabu เนี่ยก็คือตอบสนองคนชีวิตในเมือง
ใช่
เด็กนักเรียนคนทำงานหรือว่าชาวบ้านร้านช่องในเมืองนะครับ
ใช่จ้ะ
ไม่ต้องออกไปไกล แล้วคราวนี้รูปแบบการตกแต่งร้านนะฮะ
เป็นสไตล์
Japanese Loft
Japanese ด็อฟใช่
Loft ก็คือเรื่องของการโชว์โครงสร้าง
ก็มีโชว์บาน้ำจิ้มโครงสร้างทำมาจากไม้ไผ่
แล้วก็มีไม้ไผ่เข้ามาประกอบด้วย
ใช่นะพี่
นั่นก็คือแบบว่านั่งชิลมาก และที่สำคัญก็คือ ร้านชาบูที่ดีเนี่ยต้องเย็น ต้องเย็น เพราะว่าเรานั่งอยู่หน้าเตา
ใช่
ไอเดือดร้อนเราก็ต้องมี ventilator ก็คือเครื่องดูดควัน
ใช่
ที่มันเจ๋งจริง
ใช่
แล้วที่นี่เนี่ยตอบโจทย์ได้ดีมาก ก็จะไม่ค่อยมีคำบ่นว่ามากินแล้วไม่เอาเหม็นหัวอะไรไม่ค่อยมี เพราะว่าอากาศดีแล้วก็
ใช่
flow มากๆจริงๆ
ใช่
จริงๆแล้วเนี่ยเป็นวิวเนาะเป็นวิวสวน
สะดวกสบายพี่ เป็นวิวใช่หลัง6 โมงเย็นเราจะเปิดม่าน
ใช่เพราะว่าตอนนี้แดดมันค่อนข้างจัดอยู่นะครับ
ใช่จ้ะ
ต้องบอกว่าที่นี่ครับ motto shabu shabu สุดยอดมากๆนะครับ แล้วลักษณะของร้านเป็นลักษณะไหน
ลักษณะของร้านสามารถ
ใครเข้ามากินเนี่ยเขาจะต้องยังไงบ้าง เป็นบุฟเฟ่
ค่ะลักษณะของร้านจะเป็นบุฟเฟ่ต์นะคะจะหัวละ299บาท
ฮะ ฮะ
ซึ่งลูกค้าที่มาทานก็สามารถไปหยิบของที่หน้าตู้ได้เลยอะค่ะ
ใช่เหมือนที่แมนหยิบ
ใช่ค่ะไม่ว่าจะเป็นน้ำจิ้มซูชิหรือว่าผักหรือว่าหมูต่างๆลูกค้าสามารถหยิบได้เลย
ใช่แล้วแบบว่า นี่แบบน่ากินมากอ่ะ
อันนี้เราจัดพิเศษสำหรับรายการเลยนะคะเนี่ย
เนาะจัดมาให้ดูแบบว่า แล้วแบบโอเคมากหยิบ คือจะหยิบเท่าไหร่ก็ได้
เท่าไหร่ก็ได้
แล้วแต่ลูกค้าเลยค่ะ
เวลาไหมฮะ
กำหนดเวลาอยู่ที่1ชั่วโมง30นาทีค่ะ
โอ้ชั่วโมงครึ่งจริงๆแล้วมันมานะไม่เคยเกินเลย ไม่เคยเกินชั่วโมงเลยอิ่มตายอยู่ตรงนี้
อืม ของหวานเราก็จะมีไอศครีมแล้วก็มีผลไม้ให้ด้วยนะคะอืม
ใช่เขาเรียกว่าครบถ้วนเครื่องดื่ม
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
หลากหลายมากๆ299 บาท
ใช่
ใช่
คุ้มไหมฮะ
ค่ะ
คุ้มมากๆเลยค่ะ
คือผมมาคุ้ม
คนทานคุ้ม
คนทานอะคุ้มแต่เจ้าของร้าน
ก็
ก็ต้องทำแบบว่าออกมาในสไตล์นี้
ทำไปก่อน
<laughs> ใช่ครับ
นะครับ คราวนี้ผมถามหน่อยว่าทำไม สไตล์ของที่ motto shabu shabu มีคนถามว่าทำไมไม่เสิร์ฟที่โต๊ะเลยอ่ะ แล้วถ้าแบบว่าเอ๊ะทำไมถึงต้องใส่กล่องอะไรอย่างนี้
อืมตอน
คือเท่าที่ผมมองนี่ก็คือกล่องมันอยู่ในตู้เย็นด้วยนะ
ใช่ค่ะ
มันจะสดเนาะ
ใช่
แล้วมันก็จะถูกสุขลักษณะมากๆ
เหมือนกับว่าเวลาที่เราใส่กล่องอ่ะบางทีลูกค้าอยากจะทานอะไรลูกค้าก็สามารถหยิบได้เลยแต่เวลาที่เราไปเสิร์ฟให้ลูกค้าในกรณีที่ว่าลูกค้าเยอะมากอ่ะเราอาจจะเสิร์ฟไม่ทันแล้วเรามีกำหนดเวลาด้วย
อ๋อ อ๋อ
อาจจะทำให้ลูกค้าอารมณ์เสียได้
อะไร <laughs> มันยังไม่มา
ใช่
ใช่ค่ะ
ฉันสั่งหมูนี่
แล้วใช่
ชาติหนึ่งแล้วเนี่ย
ใช่แล้วบางทีลูกค้าหิวมากแล้วทำไมไม่มาสักทีนี่อะไรประมาณเนี้ย
ก็ไปโกยเอาเองอะจ๊ะ
ใช่ตอนนี้ลูกค้าอยากทานอะไรคือนั่งปุ๊บเชิญหยิบได้เลยค่ะ
เชิญหยิบได้เลย
ใช่ค่ะ
แล้วสไตล์ของเนื้อสัตว์ที่นี่เนี่ยจะเป็นยังไงบ้าง
เนื้อสัตว์เราก็จะมีเบคอนนะคะแล้วก็สันคออันนี้จะเป็นเนื้อนะคะนี่ก็สดๆเลยนะคะเนื้อวัวใช่ค่ะ
นี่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  เนื้อวัว แบบว่าสวยมาก
ใช่ค่ะ
แล้วด้วยลักษณะของชาบูเนี่ยก็คือมันต้องบาง
ใช
เพราะ
ใช่
่
ว่านั่นคือการเอาการกินชาบูที่ถูกต้องเนี่ย คือการเอาตะเกียบคีบ แล้วก็เอาไปแกว่งในน้ำเดือดน้ำซุปที่อร่อยมาก นะฮะหรือว่าเหล่านี้เป็นต้น นี่คือความเป็นชาบูเนื้อสัตว์เยอะมาก
ใช่ค่ะ
บอกได้ไหมว่ามีกี่อย่างถ้าเป็นประเภทลูกชิ้นเนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยฮะ
ก็
มากกว่า20
มากกว่า 20 นะพี่มาก
มากกว่ามากกว่าอยู่แล้วอะค่ะ
มากกว่า 20 ชนิดนั่นคือความหลากหลายที่สะท้อนมาในรูปแบบของ motto ที่ไม่อั้นเลยจริงๆส่วนผักก็ไม่ใช่น้อย
ใช่
ที่นี่มีความหลากหลายของ ผักมากๆเลย
ผักนี่เราจะสดทุกวันเลยนะคะแล้วเราจะเน้นคุณภาพด้วย
เฉพาะเห็ดเนี่ยเห็น4อย่างแล้วเท่าที่มองอยู่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
มีเห็ดอะไรบ้างอะฮะ
มีเห็ดเข็มทอง มีเห็ดนางฟ้า มีหูหนูดำ แล้วก็มีออริจิ แล้วก็จะมีเห็ดหูหนูขาวอีกอย่างหนึ่ง
โอ้ก็จะวางไว้แบบนี้เนาะ
วันนี้ ใช่ค่ะ
วางตรงนี้ 4-5 อย่างรวมถึงผักอื่นๆอีกนานาชนิดที่เราสามารถเลือกได้
ใช่
แล้วก็จะมีลักษณะของไข่มีอ c เซสซอรี่ต่างๆเยอะ
เยอะมากใช่
คราวนี้มาพูดถึงน้ำซุป เราชอบน้ำซุปที่นี่มาก
อือหือ
ให้อธิบายก่อนน้ำซุปที่เคี่ยวกันขนาดไหน
น้ำซุปนี่จะเป็นน้ำซุปสูตรพิเศษของทางร้านเลยอะนะคะอืม
น้ำซุปหนูมาก ฮะ คือน้ำซุปเป็นยังไงบ้างบอกได้ไหม
ของเรา บอกได้ไหมหรอ
ไม่ได้บอกสูตรนะบอกว่าสไตล์ของน้ำซุปของเราเป็นยังไงบ้าง
อืม จะว่ายังไงดีล่ะเราก็จะเป็นสูตรพิเศษที่เราจัดทำขึ้นมานะคะจะเหมาะสำหรับผู้คนที่สามารถทานได้เลยซึ่งที่สำคัญคือของทางร้านอาจจะไม่มีผงชูรสเลยนะคะ
หวานน้ำซุป
อืม
อย่างนี้ อิสลามก็สามารถทานได้
อ๋อทานได้ค่ะทานได้
ทานได้ค่ะ เป็นน้ำซุปไก่
ใช้น้ำซุปไก่คือผมจะบอกว่าแค่น้ำซุปอย่างเดียวก็อร่อยแล้วอะ รสชาติเป๊ะมาก
อืม
รสชาติ ไม่ใส่ผงชูรสเพราะฉะนั้นทุกครั้งที่มากินที่mottoเนี่ยจะไม่รู้สึกคอแห้งเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
คือการเคี่ยวน้ำซุปจนกระทั่งได้น้ำซุป แต่จริงๆแล้วเนี่ยเก่งมากนะอยากจะบอก เพราะว่าการทำน้ำซุปเนี่ยถ้าเคี่ยว ไก่โครงไก่เข้าไปเนี่ย มันจะขุ่น
อืม
น้ำซุปมันจะขุ่น
ใช่
แต่นี่สามารถทำน้ำซุปให้ใสเหมาะกับการกินชาบูแล้วได้ความรู้สึกเหมือนการกินน้ำซุปไก่แบบเต็มๆ อยากจะถามสูตรแต่เกรงใจเพราะเขามองหน้าแล้ว <laughs> แค่น้ำซุปก็ชื่นใจแล้ว นอกจากน้ำซุปแล้วยังมีน้ำจิ้ม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
น้ำจิ้มที่นี่กี่ชนิดได้
ประมาณ5 ถึง 6ชนิด5 ถึง
น้ำ
6ชนิด
แล้วทำยังไงน้ำจิ้มแบบว่าสูตรไหนยังไงบ้าง
คือน้ำจิ้มเราจะมีหลากหลายมากเหมือนที่นกบอกนะคะจะมี5-6ชนิดนะคะแต่ที่เป็น signature ของทางร้านเลย ก็จะมีน้ำจิ้มสุกี้
ใช่ผมสั่งมาแล้ว
แล้วก็จะมีน้ำจิ้มเผ็ด
น้ำจิ้มเผ็ด
แล้วน้ำจิ้มสามรส
ใช่ก็จะ
ตัวนี้จะเป็น signature ของทางร้านเลยนะ
เรียงกันอยู่เหรอ
ใช่
คะ
ผมเอามาผสมกัน
แล้วแต่ลูกค้าชอบค่ะลูกค้าแต่ละคนก็จะเอาแต่ละอย่างมาผสมกันแล้วก็มาทาน
ใช่ แล้วก็แบบที่สำคัญคือชอบมากคือมีพริกกระเทียมมะนาวคือแบบเอาเลย
ปี ได้ครับ
ได้
อยากได้แค่ไหนเอาเลยแล้วก็น้ำจิ้มตัวนี้มันชอบมากเลย มันคือน้ำจิ้มชาบู
น้ำจิ้มชาบู
ใช่ค่ะ
น้ำจิ้มชาบูที่กินแล้วรู้สึกถึงความเป็นชาบูอย่างแท้จริง แล้วเด็ดมากนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มกินแล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มกินละคราวนี้เนี่ยมันชอบไข่มาก คือ ถ้าเวลามันกินนะมันจะใช้แบบนี้ อันนี้ไข่ใช่ไหม ลูกแรกของมัน มันจะถูก มันก็จะตีเข้าไป การกินชาบูก็คือ มันก็จะใส่เข้าไปในหม้อนี้เลยโดยนี่สไตล์แมนนะ มันก็จะใช้ตัวที่ใช้ลวกเนี่ย ใส่นี่ มันก็จะกลายเป็นสายลงไป
อืม
มาดูเร็วมาดูใกล้ๆเร็ว คราวนี้ไข่ที่มันเกิดขึ้นน่ะมันก็จะไม่เป็นก้อน มันก็จะไม่เป็นก้อนไม่ขาว นะครับ บางทีแบบว่าใส่ไปตุ้งมันก็จะเป็นกระจุกตัว
ฟอง
ใช่ใช่ค่ะ
เกาะกัน ต่อไปมันก็จะ เอาไข่ที่เหลือ ตอกตึ้ง ตอกในถ้วยนี่แหละ นี่คือสไตล์แมนนะ แล้วมันก็จะขอถ้วยหน่อยได้ไหมฮะ
ได้ค่ะ
มันก็จะเอากับไข่แดงออกมา ไข่แดง อ้วนแน่เลยอ่ะ <laughs> นานๆทีไม่เป็นไรบุฟเฟ่ ไข่ขาวนี่แบบว่าเดี๋ยวเอาไว้ตีใส่ในนู้นได้
อืม
หลังจากนั้นเนี่ยมันก็จะ เอาไข่แดงตี นี้ มีไข่ขาวบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไร เอาไว้ทำอะไร เวลากินชาบูที่ญี่ปุ่น
ค่ะ
เวลากินชาบูที่ญี่ปุ่น นี่เอาส่วนเนื้อหมูกินนะ อันนี้คือหมูแล้วก็เบคอน
ใช่ค่ะ
แบบบางมากแกว่งไปใช่ไหมแกว่งแกว่งแป๊บเดียว สุกแล้วเห็นไหมเพราะว่าเขาใช้อะไรสไลด์นะฮะ
มันจะมีเครื่อง
ที่
เครื่อง
สไลด์
นี่จะมีเครื่อง
สไลด์
อะค่ะ
ใช
สไลด์
ใช่
่
แล้วก็จะจิ้มน้ำจิ้มชาบูที่มันชอบ หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าพุทธเป็นคนญี่ปุ่นเนี่ย เขาจะเอามาจิ้มไข่ นะ เขาจะเอามาจิ้มกับไข่ อย่างนี้แล้วก็กิน
ใช่ค่ะ
นุ่มมาก บางคนบอกว่า อี กินไข่ขาวไข่ดิบอย่างนี้เลยเหรอ ไข่ลวกอ่ะ ก็ไม่ต่างอะไรจากนู้น <laughs> แต่ว่าอันนี้เป็นรูปแบบการกินอีกแบบหนึ่งที่อยากจะบอกให้คนรู้ อ๋ออร่อยอ่ะ เนื้อ บางคนแบบว่าอาจจะไม่ชอบแบบว่า ในการที่จะแบบ แกว่งขี้เกียจก็ใส่ได้นะ บางคนเขาก็แบบว่าใส่ไปเลย ใส่ไปเลยอะไรอย่างเงี้ย มีไหมมีเยอะไหมแบบเด็กนักเรียนเวลา
มีเด็กนักเรียนเยอะเต็มหม้อพี่
ใช่เห็นสุกแล้วสุกแล้วเนื้อ ที่นี่เนื้อคุณภาพเป็นไง
เรา มีคนมาเนื้อเราจะมีคนมาส่งให้อะค่ะจะสดทุกวันเลยอะค่ะ สินค้าทุกอย่างของทางร้านจะเน้นสดแล้วก็คุณภาพดี
ใช่
เนื้อหวานเนาะ
ทุกอย่างเลยอะค่ะ
วันต่อวัน
หวานและนุ่มมาก
ใช่ค่ะ
แทบจะไม่ต้องออกแรงเคี้ยวเลยนะ เพราะว่ามันแบบสไลด์มาได้กำลังดีมาก หมึกฮอกไกโดเมื่อกี้มันหยิบมาของโปรดเลย ไอ้พวกนี้ต้องต้มหน่อย
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็นี่แฮมไก่เท่อะ เราส่วนใหญ่จะเจอแต่แฮมหมูเงี้ยเนาะคราวนี้เนี่ยถ้าเป็นพี่น้องชาวมุสลิมมาทานเนี่ยเขาก็สามารถเลือกในรูปแบบที่เขาอยากกินได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่
น้ำซุปต้องยืนยันนะคะว่าเป็น น้ำซุปไก่
น้ำซุปไก่
น้ำซุปไก่เพราะฉะนั้น พี่น้องอิสลามกินได้สบายเลย ยังไม่หมดเท่านี้หรอกครับที่นี่ motto shabu shabu เดี๋ยวกลับมาติดตามกันกับ Green Kitchen เปิดโลกความอร่อยฮะ
I wanna be with you 描いたあの日の未来が今ここに。